วันนี้จะนำชมวัดปู่เปี้ยซึ่งเป็นวัดร้างในเวียงกุมกาม อยู่ห่างจากวัดธาตุขาวออกมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีสภาพเป็นวัดร้างที่สิ่งก่อสร้างโดยทั่วไปพังทลาย เหลือหลักฐานเฉพาะในส่วนฐานตอนล่าง ยกเว้นพระเจดีย์ที่ยังคงรูปทรงส่วนใหญ่อยู่ สภาพแวดล้อมโดยรอบเป็นสวนลำไยของเอกชน และบ้านเรือนเขตที่อยู่อาศัยตั้งอยู่ห่างออกมา ด้านตะวันตกของวัดติดแนวลำเหมือง และถนนบุญรักษ์สายใหม่ ด้านเหนือของวัดเป็นแนวถนนที่เจ้าของที่ดินถวายให้ไว้เป็นสมบัติพระพุทธศาสนา เรียกว่าถนนจันดีอุทิศ ที่สามารถเดินทางต่อไปยังวัดอีกข้าง ทางตะวันออกเชื่อมกับถนนสายหลักของหมู่บ้าน ประวัติความสำคัญของวัดนี้ไม่ปรากฏหลักฐานด้านเอกสารใดๆ ซึ่งกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของวัด แต่สันนิษฐานว่าคงได้สร้างมาแล้วตั้งแต่ในสมัยที่เวียงกุมกามเป็นราชธานี และร่วมสมัยเอกราชของแคว้นล้านนา ในระยะหลังมาความสำคัญของวัดนี้ได้ปรากฏอยู่ที่รูปแบบผังการก่อสร้างวัดและรูปแบบเจดีย์ประธาน ทรงมณฑปมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ วิหารสร้างยกพื้นสูง และอุโบสถที่ปรากฏหลักฐาน หลักสีมาหินทรายสีแดงทรงแท่งกลม ชื่อวัดปู่เปี้ยเป็นชื่อที่เรียกกันในชั้นหลัง จากการที่เวียงกุมกามได้ร้าง ภายหลังจากที่เวียงร้างแล้วได้เกิดอุทกภัยใหญ่ ที่น้ำได้พัดพาเอาตะกอนดินและกรวดทรายมาทับถม อันมีผลทำให้แนวแม่น้ำปิงเปลี่ยนเส้นทางการไหลในเวลาต่อมา จนเมื่อได้มีผู้คนอพยพเข้ามาอาศัยตั้งบ้านเรือนในเขตระยะหลัง ขณะที่วัดได้ร้างลงไปหมดแล้ว ที่บริเวณวัดนี้แต่เดิมคงมีบ้านของชายชราร่างเล็ก ในคำภาษาท้องถิ่นที่เรียกว่าปู่เปี้ย หรือในละแวกวัดนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านชื่อเปี้ย จึงเรียกชื่อวัดตามชื่อคนสืบต่อกันมา ผังรูปแบบการก่อสร้างวัดหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตามคติดั้งเดิม โดยมีสิ่งก่อสร้างต่างๆที่เป็นโบราณสถานของวัดประกอบด้วย เจดีย์ประธานที่ตั้งอยู่ด้านหลัง พระวิหาร พระอุโบสถ ตั้งอยู่ใกล้วิหารด้านเหนือ ด้านหน้าอุโบสถเยื้องไปทางทิศเหนือเล็กน้อย เป็นที่ตั้งของกู่หรือเจดีย์ราย ที่เหลือเฉพาะส่วนฐานทรงแปดเหลี่ยม และแท่นบูชาที่ใช้วางขันข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียน ลักษณะทางศิลปะสถาปัตยกรรม เจดีย์ประธานเป็นรูปทรงมณฑป สร้างก่ออิฐดิน ฉาบผิวด้วยปูนขาว โครงสร้างขององค์เจดีย์ก่ออิฐตันเต็มพื้นที่ ยกเว้นส่วนห้องกรุ โดยส่วนองค์เจดีย์ตั้งอยู่บนฐานลานประทักษิณ มีทางขึ้นที่มุมทิศตะวันออกเฉียงใต้หลังพระวิหาร ส่วนฐานล่างเจดีย์เป็นแบบเขียงสี่เหลี่ยม ชั้นหน้ากระดาน และชั้นปัดย่อเกตสองตอนสองชั้น ส่วนของห้องมณฑปทำย่อเกตล้อจากตอนล่างขึ้นไป ตอนกลางของแต่ละด้านประดิษฐานซุ้มพระพุทธรูปที่ตกแต่งลวดลายปูนปั้นในส่วนต่างๆ ส่วนเครื่องยอดเป็นแบบทรงระฆัง บนชั้นมาลัยเถาสูงแบบปักท้องไม้แปดเหลี่ยม ส่วนเหนือขึ้นไปที่เป็นบัลลังก์ก้านฉัตรปล้องไฉนและปลียอดนั้นชำรุดและหมดสภาพไม่เหลือหลักฐาน วิหารสร้างยก พื้นแบบเขียงสี่เหลี่ยมสูง ปรากฏร่องรอยหลักฐานการสร้างทับซ้อนกันสองสมัย กล่าวคือ ในระยะสมัยแรก เป็นวิหารขนาดเล็ก ที่เป็นแนวการก่อเรียงอิฐและโครงสร้างของเสา ที่อยู่ภายใน สมัยที่สอง เป็นการขยายขนาดวิหารให้กว้างและยาวออกไปทางตอนหน้า โครงสร้างเสาแบบสองคู่ คือคู่กลางที่รองรับส่วนแนว ในส่วนหน้าจั่ว และคู่ริมที่รองรับส่วนชายคาปีกนกทั้งสองข้าง เป็นวิหารแบบโถง มีบันไดทางขึ้น ปรากฏเฉพาะทางด้านหน้าตอนกลาง ที่ตัวราวบันไดเป็นรูปหางหวันหรือหางวัน อุโบสถ สร้างก่ออิฐสอดินฉาบปูนขาว แบบยกพื้นเตี้ยลานระเบียงที่กำแพงแก้วตกแต่งลายช่องปรุเป็นรูปกากบาท มีหลักสีมาหินทรายสีแดงทรงแท่งกลมปักไว้โดยรอบ ตัวพระอุโบสถขนาดค่อนข้างเล็ก สร้างยกพื้นเตี้ยย่อเกตทางด้านหน้าสองชั้นและด้านหลังหนึ่งชั้น บันไดทางขึ้นปรากฏทางด้านทิศตะวันออกเช่นเดียวกัน ไม่ปรากฏโครงเสาผนังก่ออิฐ ที่น่าจะใช้เป็นส่วนรับน้ำหนักของเครื่องหลังคาด้วย แท่นแก้วหรือฐานชุกชีพระประธานที่อยู่ด้านหลังซึ่งไม่เหลือหลักฐานขององค์พระประธาน กูหรือเจดีย์ราย ซึ่งบรรจุกระดูกอัฐิผู้อุปถัมภ์หรือพระสงฆ์รูปสำคัญ สภาพหลังการขุดแต่ง พบลักษณะร่องรอยถูกขุดเป็นหลุมตอนกลาง คงเหลือหลักฐานเฉพาะส่วนฐาน แบบปัดก่ออิฐ สอดินรูปทรงแปดเหลี่ยม มีส่วนกำแพงระเบียงเหนือขึ้นมา ที่ตกแต่งลายช่องปรุเป็นรูปกากบาท ส่วนองค์เจดีย์หรือกู่พังทลายไม่เหลือหลักฐาน และแท่นบูชาลักษณะเป็นแบบฐานปัดสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก่ออิฐสอ มีส่วนท้องไม้ประดับลูกแก้วอกไก่เดียว การกำหนดอายุสมัยและศึกษาเปรียบเทียบนั้น อายุสมัยการก่อสร้างของวัดปู่เปี้ย พิจารณาว่าระยะแรกน่าจะอยู่ในสมัยแรกสร้างเวียงกุมกามอยู่แล้ว ในสมัยล้านนาระยะหลังต่อมา คงได้ซ่อมบูรณะปฏิสังขรณ์กันเรื่อยมา ดังปรากฏหลักฐานการสร้างทับซ้อนกันสองสมัยในส่วนพระวิหาร ในส่วนของเจดีย์ประธาน จากรูปแบบระเบียบการก่อสร้างในส่วนต่างๆ พิจารณาได้ว่าเป็นเจดีย์ทรงมณฑปแบบล้านนาแท้ ที่นิยมก่อสร้างกันในระยะพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เปรียบเทียบได้กับเจดีย์วัดหนองเจ็ดลินในเมืองเชียงใหม่ แต่ว่าเจดีย์วัดปู่เปี้ยดูเหมือนว่ามีรูปทรงสวดทรงที่ดูสมส่วนมากกว่า